นี่ ที่มาจากละครนะครับ ที่เขาไปปิ้งไก่กันของอาหลองอ่ะนี่เขาใช้นี่เลยนะ เนี่ยฆ่าไก่เชือดไก่
วันนี้รายการไทยมานะในช่วงไทยมานะจ๊ะจะพาไปแอ่วเจียงไฮ้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลุยที่เที่ยวต่างๆกันนะฮะเราจะพาไปหาที่พักกันก่อน และที่พักแห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายในการเดินทางเป็นอย่างมาก เนื่องจากอยู่ใกล้กับสนามบินแม่ฟ้าหลวงและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเชียงราย ว่าแล้วเนี่ยก็ตามในคิวไปที่รีสอร์ทบ้านคำหอมกุลกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณลุง โอ้ยตะกี้ผมเพิ่งลงจากเครื่องมาเลย
ครับ
ที่นี่ใกล้สนามบินมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ ครับ
พอดีผมหาที่พักอยู่อะมีที่พักบ้างไหมครับแถวนี้
อ๋อ ก็พอดีที่บ้านทำห้องพักไว้ครับ
อ๋อที่นี่ใช่ไหมครับ
ทำห้องพักไว้10 กว่าห้องครับ
อืม
ครับก็อยู่ใกล้ๆสนามบิน
โอ
ท่าอากาศยาน้แม่ฟ้าหลวงเชียงราย
ครับ
ครับครับใช่ครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ผมนายทวีคำหอมกุลครับ
อ๋อก็คือเป็นบ้านคำหอมกุล
ครับ อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหม แล้วที่นี่มีกี่ห้องพักหรือว่ายังไงบ้างอะครับ
มี10 ห้องพักครับ
10ห้องพัก
ครับชั้นบนก็มีวิวสวยให้ดูนะครับแล้วก็เราก็มีศาลาที่พักแขกนะครับ
อื ม ครับผม
ครับที่พักแขกก็มีชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบน
อื
นะครับไว้ดูวิว
ม ครับผม
ครับครับ
แล้วเห็นมีทุ่งนามีอะไรด้วยโอ้โห feel ทุ่งนามากเลย
ครับก็มีวิวทุ่งนามีตรงข้ามกับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็น วัดห้วยบะกั้งนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายที่หนึ่งครับ
อืม ครับ แล้วมีที่ไหนอีกไหมครับที่ใกล้ๆตรงนี้แถวนี้
เป็นมาก ก็ตรงนี้ก็มีวัดร่องเสือเต้น
อ
วัดร่องเสือเต้นนี่คือเขาเรียกวัด
ืม
วัดสีฟ้านะครับเป็นประติมากรรมของ
ครับผม
ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย
อืม
ที่สร้างวัดร่องขุ่นนะครับ
ครับผมก็คือมีวัดที่นี่อีกที่หนึ่ง
ครับครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับประมาณ2-3 กิโลเองที่นี่ก็ใช้สวยก็คือช่วงที่เขาทำนานะครับ
อืม ครับ
ทำนาก็ จะเกี่ยวข้าวก็งวดหนึ่ง เมื่อที่เกี่ยวไปแล้วนี่ก็คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อืมครับ
นะต้นเดือนพฤศจิกายนนี่เกี่ยวที่นี่ก็ทำนาปีละ2 ครั้ง
อื
นะครับ
ม
ครับ
ครับผม แล้วก็ถ้ามาช่วงที่แบบว่าข้าวปลูกข้าวอย่างนี้แบบโอ้โหที่นี่ผมบอกเลยว่าเด็ดมาก
แล้ว ครับก็ประมาณมกรา
อ่าครับผม
ธันวามกรานี่ก็จะเริ่มปลูกแล้วฮะ
ครับ
แล้วก็อีก6 เดือนก็ ข้าวสวยข้าวออกรวงจะเกี่ยวครับ
อื ม ครับผม แล้วถ้าสนใจอย่างเงี้ยครับ อยากมาพักอย่างเงี้ยครับ มีช่องทางติดต่อยังไงบ้างครับ
มีทางเว็บไซต์ภาษาไทยบ้านคำหอมกุลนะครับ
อื ม ครับผม
ครับแล้วก็ทางโทรศัพท์ก็มี2 เบอร์
ครับผม
ก็เบอร์ 081 883 4978 ครับ
อืม
ครับเลขเบอร์หนึ่ง084 503 5383 ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ ที่นี่เราก็อยู่ใกล้สนามบิน ส่วนมากก็บางทีก็จะมารอไฟเครื่องบินก็ได้อย่างเช้าไป
อื ม
กรุงเทพอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อย่างอยู่เชียงรายอยู่แม่สาย
ครับ
หรืออยู่พะเยาเงี้ยก็มาพักนี่ก่อน
ครับ
เช้าก็ไปขึ้นเครื่อง
อืม ครับผมโอ้โห
ก็ได้ มันไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่
ครับผม แล้วตอนนี้แบบเย็นมากนะครับอากาศเย็นมากเลยแล้วแบบโอ้โหบรรยากาศ
ครับ
feel ดีมากตอนนี้ธรรมชาติมากแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากเลย
เช้าเช้าอากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นนั่งกินกาแฟชมทิวทัศน์ก็
ครับผม อ่าครับยังไงก็อยากเรียนเชิญนะครับบ้านคำหอมกุลนะฮะใกล้ที่ท่องเที่ยวมากแล้วก็ใกล้สนามบิน
แล้ว ครับราคาไม่แพง
ด้วย
<laughs> ราคาถูก
<laughs> แน่นอนครับผม
<laughs> ครับ
โอ้โหนี่ ผมพูดเลยนะถ้ามาช่วงที่แบบเป็นหน้าที่เขา ทำข้าวแบบปลูกข้าวนะตรงนี้เขียวทองแบบอร่ามมาก นี่ที่นี่ผมบอกเขาขายของเก่าด้วย มีของเก่าเล็กๆน้อยๆนี่มีเสื้อผ้านี่เชียงรายยูไนเต็ดโอ้โห นี่เพียบเลยผมบอกเลย ใครที่แบบชอบของเก่านะผมว่าที่นี่ก็ มีให้สะสมเหมือนกัน นี่ ละครที่มาจากละครนะครับที่เขาไปปิ้งไก่กันอะของอาหลองอะนี่เขาใช้นี่เลยนะผมพูดเลย เนี่ยข้าไก่เชือดไก่ อุ้ย คุณไหม <laughs> คุณไหม นี่ของดี แต่ละตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมาจากสุพรรณปี1569ถ้าจำไม่ผิด รุ่นนี้ ตัวนี้ น่าจะมาจากแม่สาย1645ปีนี้ดีผมพูดเลย แกะไม่ได้ด้วย จะชิมซะหน่อย นี่ตัวนี้ เขียวเชียว มาจากชัยนาทปี2053เฮ้ยยังไม่ถึงนี่หว่า2053อันนี้เป็นน้ำชากวางตุ้ง ของชุมชนอยู่หนาน อยู่หนาน <laughs> ไม่อยู่ดีกว่าไม่อยู่นานเดี๋ยวโดนลุม นี่เป็นนกนางแอ่นนะฮะ มาจากทวีปแอฟริกาใต้บินมาเลย อันนี้รถไถฮะ จะบอกเขาทำไม พี่ครับสวัสดีครับ พี่ทำนา ปีละกี่ครั้งอะครับ ทำนาปีละกี่ครั้งอะครับ
ปีละสอง
ปีละสองมีช่วงไหนบ้างครับพี่ที่ทำนา
น้ำปัง ทำเย็น
มีเดือนไหนบ้างที่แบบข้าวเขียวๆอย่างเงี้ยครับพี่
เดือน มีนา
มีนาอ๋อกับเดือนอะไรอะครับ
ถ้านาปีก็ ตุลา
โอ้ต้องมาช่วงนี้ผมบอกเลยหญ้าเขียวมาก ทองอาราม
เดี๋ยว ธันวาปลายธันวาก็ปลูกละ
ธันวาจะปลูกแล้วนะครับตอนนี้
ธันวามกรามีนา
กำลังเกลี่ยหน้าดินอยู่ นะครับผม
จะเข้าสงกรานต์
อ๋อครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะมาเป็นลูกมือพี่เขา <laughs> จะมาสมัครงาน
เมื่อได้ที่พักกันแล้ว ก็ได้เวลาลุยเที่ยวกันแล้วล่ะครับ ตอนต่อไปเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันด้วยนะครับ <laughs> แอบบอกไว้นิดนึงว่า เด็ดแน่นอน